สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร็อค ขวัญลดา รุ่งโรจน์อัมพาค่ะ มิสทิฟฟานี่ 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาลอภัสราหมื่นน้อย รองอันดับ1 มิสทิฟฟานี่ 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกไม้นะคะ รองชนะเลิศอันดับ 2 มิสทิฟฟานี่ 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซินดี้นะคะ Miss Popular Vote และ Top 5 Miss Tiffany 2020 ค่ะ
ส่งยาวมาหน่อย
สวัสดีค่ะบอส Top 5 Miss Tiffany 2020 ค่ะ
โอเคครับช่วงนี้เป็นช่วงเดินสายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทำเต็มที่ค่ะพวกเราทั้ง 5 คน top 5 ในวันนี้คือไปเดินสายขอบคุณสื่อก็ทำเต็มที่ค่ะ
หลังจากได้รับตำแหน่งเป็นยังไงบ้างครับ ชีวิตเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ก็โหคนติดตามเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็แบบมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นหนูมองว่าจุดตรงนี้มันสามารถแบบเราสามารถเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเป็นอีกเสียงหนึ่งที่สำคัญได้ค่ะ
น้องๆเปลี่ยนแปลง
ค่ะตาลก็ รู้สึกพอได้รับตำแหน่งค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่ชื่นชอบ แล้วก็คอยให้กำลังใจเรามากขนาดนี้ค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่ได้รับตำแหน่งนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือพ่อแม่ภูมิใจมากๆค่ะ ที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็มายืนอยู่จุดนี้ได้นะคะ แล้วต่อไปก็คือผู้ติดตามมากขึ้นจริง ๆ ใช่ แล้วก็คนรู้จักเรามากขึ้น ได้แฟนคลับมากขึ้น แล้วก็ได้พลังบวก ได้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับ ได้นะ
ค่ะก็สำหรับหนูก็ เริ่มมีแฟนคลับครั้งแรกในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะจากประเทศลาวหรือประเทศมาเลเซียอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยพวกเราทั้ง 5 คนนะคะเหมือนเป็นตัวแทนกลุ่ม LGBTQ เลยที่แบบให้แรงบันดาลใจเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากก้าวหน้าในชีวิตอยากทำตามความฝันเหมือนพวกเราทั้ง 5 คนค่ะ
มอบให้ใครไปบ้าง
ค่ะสำหรับบอสก็เหมือนกันนะคะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีชื่อเสียงขนาดนี้ ก็คนติดตามเยอะมากขึ้นนะคะ ทั้งไทยและต่างประเทศเนาะปีนี้แบบว่า international มากๆ พวกเรานี่อยู่ตามเพจของต่างประเทศเยอะมาก
แฟนนางงามละตินใช่แฟนนางงามละติน
ค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ
โอกาสต่อจากนี้จะทำอะไรต่อไปครับหลังจากที่ ได้รับตำแหน่งมา
ของหนูก็ต้องเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด Miss International Queen ค่ะ ในระดับโลกค่ะ ก็ต้องมีการเตรียมตัวการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าในการประกวด Miss International Queen ก็จะแตกต่างมีแบบความสามารถพิเศษ มีรอบในรอบของชุดประจำชาติเพิ่มเข้ามาด้วย ก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของตรงนี้ไว้ค่ะ Beauty Mom ก็คือหลังจากนี้ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเลยค่ะ แต่ Beauty Mom ก็คือแบบ มีการแบบทักแชทเข้ามาแบบว่าพูดคุยในเรื่องของลุคต่างๆ ในแต่ละวันเนี่ยคือแบบว่าจัดให้คือแบบอย่างเต็มที่เลยค่ะ ต้องขอบคุณ Beauty Mom ทุกๆ คนเลยค่ะ
อย่างสี่คนแล้ว Beauty Mom มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ ให้คำแนะนำตั้งแต่ในรอบของการเก็บตัวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการพูด การเดินแบบ การถ่ายแบบต่างๆค่ะ ได้ความรู้แบบเยอะมากๆค่ะจาก Beauty Mom ซึ่งนำมาใช้ได้ในบนเวทีในวัน final ได้จริงได้ด้วย แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานได้ด้วยค่ะ
ค่ะของลูกไม้นะคะก็คือ Beauty Mom ให้เหมือนพลิกชีวิตได้เลยค่ะ เพราะว่าลูกไม้ได้เป็นรางวัลนักเรียนดีเด่น แล้วก็ได้เข้าเอเจนซี่ของทิฟฟานี่คนแรกด้วย เพราะว่าได้จาก Beauty Mom เป็นคนเลือกเลยค่ะ คือเป็นเหมือนเป็นศิลปินคนแรกของทิฟฟานี่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ก็คือเหมือนเขาดูจาก 30 คนหลังจากที่ ผ่านการคัด grooming เนาะ3วันก็จะมีรอบบุคลิกภาพใช่ไหมคะ แล้วก็ speech แล้วก็รอบชุดว่ายน้ำแล้วเขาเล็งเห็นความสามารถในตัวของลูกไม้ ไม่ใช่ว่าทุกคนทำไม่ดีนะคะ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นลูกไม้น่าจะตั้งใจแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นกำลัง
ตั้งใจเขา
เป็นดี
ใจให้ด้วย
ใช
ที่สุด
ให้เราแบบ
่
ใช่ค่ะ
สู้ต่อในเวที
ใช่ค่ะ
อ่ะทางนี้ละฮะ
ค่ะ ของหนูเองนะคะก็ได้รับความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าอย่างตัวหนูกับบอสอะค่ะปีนี้มาประกวดครั้งแรกเราสองคนก็ อ่อนต่อเวทีมากยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยเราทำได้ดีไหมต้องมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ Beauty Mom ทั้ง3ท่านอะทุกคำแนะนำเราเก็บมาเป็นพลังแล้วเก็บมาเป็นคลังขุมทรัพย์ในการที่แบบใช้วิชาต่างๆพัฒนาตัวเองแล้วให้มั่นใจมากขึ้นค่ะแค่เชื่อในตัวเองก็ มีความสุขละค่ะ
อ่ะทางนี้บ้างครั้งแรกเตรียมตัวยังไงบ้างครับครั้งแรก
ครั้งแรกก็จริงๆก็ดูการประกวดมานานมากแล้วนะคะก็เรียนรู้จากทุกๆปีค่ะแล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็น้องร็อกก็ได้ให้แบบว่า ประสบการณ์ที่ดีนะคะแบบว่าแชร์กันแล้วก็บอสก็ได้ประสบการณ์จากน้องร็อคเยอะมากด้วยแล้วก็ Beauty Mom ทั้ง3คนนะคะก็คือดีมากเหมือนเขาปรับแบบว่าเขารู้จุดอ่อนแล้วเนาะแล้วเขาก็แบบว่าปรับตรงนั้นเลยค่ะแล้วทุกคนก็เลยแบบว่า
ใช่ ใช่ เป็น Beauty Mom จริงๆช่วยทุกคนจริงๆดึงเราแบบ
เป็น Beauty Mom จริงๆใช่ ทุกคนก็เลยออกมาทำออกมาได้ดีมากค่ะวันนั้น
อ่ะตอนนี้เรียกว่า ทุกคนเนี่ยก้าวเข้ามาเหมือนอ่ะก็ในเรื่องของพวกงานวงการบันเทิงด้วยมีความฝันครับว่าเกิดว่าได้ทำงานในวงการบันเทิงเราอยากทำอะไรมากที่สุด
หนูก็อยากเป็นนักแสดงค่ะหนูก็อุ๊ยอยากเป็นนักแสดงหนูมองว่าเราอะเคยได้รับโอกาสตรงนี้เคยไปทำงานเป็นนักแสดงที่ประเทศจีนค่ะในตอนนั้นก็เลยอยากได้รับโอกาสที่ไทยด้วยยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะคะและแน่นอนว่าท็อป5ของพวกเราทุกคนเนี่ยคือมีความสามารถกันหมดทุกคนเลยค่ะ
ก็สำหรับตาลนะคะก็อยากจะเป็นนักร้องด้วยแล้วก็นักแสดงก็อยากเป็นค่ะเพราะว่าตาลก็เคยเล่นแสดง MV ค่ะแล้วก็มีซีรีส์บ้างค่ะ
ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าอยากเข้าถ้าเกิดมีโอกาสนะคะก็อยากจะให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เล็งเห็นความสามารถของพวกเรานะคะก็สามารถมอบงานให้พวกเราได้จะทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถเลยค่ะ
เหมือนน้องๆเลยค่ะ แล้วก็อยากใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยแบบรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมที่ตัวเราสนใจอะค่ะ อาจจะเป็นรายการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์หรือทำให้คนทุกคนแบบตระหนักถึงปัญหานี้มากขึ้นนะคะสำหรับตัวหนูเอง
ค่ะในทัน
อยากเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มี
มีค่ะ
ว่าทุกคนเป็นได้หมดค่ะ top 5นี่คือแบบนางแบบได้หมดเลย
ใช่พวกเรา5 คนนี่คือแบบผลผลิตของ Beauty Mom แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องได้
ใช่
ได้หมดได้ทุกคน
ได้หมดทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
อ่ะ
ค่ะบอสนะคะสำหรับบอสเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์อยู่แล้ว ปกติก็คือทำงานอยู่เบื้องหลังกับนางแบบ เราถ้ามีโอกาสนะคะบอสก็อยากจะเป็นนางแบบหน้ากล้องบ้าง
ขึ้นกล้องมากบอกเลย
ค่ะ เป็นความฝันอย่างหนึ่งค่ะที่แบบว่าอยากทำคลุกคลีกับวงการแฟชั่นมานานแต่ว่าก็ไม่เคยได้โอกาสเป็นนางแบบสักครั้งหนึ่งนะคะ
ทางเรามีการศึกษาว่าเราอยากตัวทำอะไรตอนนี้
อืม
ในเรื่องของแบบทำเพื่อสังคมมากกว่าเพราะแต่ละคนก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปอย่างน้องตาลเนี่ยก็จะมีในเรื่องของวัฒนธรรมอย่างลูกไม้ก็จะมีในเรื่องของการที่ไปสอนเด็กๆการปลูกฝังในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมการแสดงค่ะในส่วนตัวหนูก็อยากในช่วยในรณรงค์ในเรื่องของการปลูกฝังในเรื่องของ
ใช่
LGBTQ ตั้งแต่วัยเด็กหนูมองว่าการปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กมันทำให้เด็กทุกคนอ่ะเข้าใจในเรื่องของความหลากหลายทางเพศค่ะ แล้วอย่างพี่ซินดี้ก็มีเรื่องในเรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่
ใช
ใช
ไหมคะ
่ค่ะ
่
ก็จริงๆ พวกเราทั้ง 5 คนนะคะคุยกันบ่อยมากว่าเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งหลังจากพบสื่อเสร็จเนี่ยค่ะ เราอาจจะมี Product พิเศษที่สื่อจะต้องเชิญเรามาพูดใหม่อีกรอบหนึ่ง
ก่อนที่เวทีนี้นะครับมันมีความ next level
อืม
ใช่ไหมครับอ่ะอย่างในปีหน้าเนี่ยเรามองว่าเวทีนี้มันจะ next level ได้ไปถึงขั้นไหน
โอ้โฮ
โอ้โห
มันต้องเพิ่มขั้นนะมันต้องแบบ
ใช่ต้องเพิ่มขั้นมันต้อง up level จริงๆค่ะคือเหมือนที่ Beauty Mom เคยบอกหนูว่าคือมันไม่ใช่แค่บวกหรือว่าคูณมันคือการยกกำลังของเวทีรวมไปถึงนางงามทั้งหมดด้วยดังนั้นก็ฝากถึงทุกคนนะคะน้องๆหรือว่าพี่ๆทุกคนที่สนใจในการประกวด Miss Tiffany นะคะปีหน้าต้องเตรียมตัวนะคะให้พร้อมแล้วก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญต้องมีความเป็นตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ เป็น trick สำคัญเลยนะคะสำหรับ Miss Tiffany The Next Level และปีต่อๆไปว่าทุกคนที่เข้ามาอยากให้ลืมภาพนางงามในอดีตทั้งหมด เปลี่ยนให้แบบเพิ่มความเป็นตัวเรา แล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ๆจาก Beauty Mom ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเดินแบบ Public Speaking หรือแม้กระทั่งการ performance ต่างๆเนี่ยที่เวทีแบบได้สอนเราอย่างเงี้ยค่ะ ใครเข้ามาปีนี้น้องร็อกน้องตาล ลูกไม้ทำไว้ดีมาก ปีหน้าหินกว่านี้อีกเยอะแน่นอนค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะแนะนำมากที่สุด
ใช่ อยากแนะนำมากที่สุดคือเป็นตัวเองแล้วก็เปิดใจให้กว้าง
อ่ะ โอเคท้ายนี้เดี๋ยวให้ฝากถึงแฟนๆที่เขาแบบเชียร์เราให้กำลังใจเรา
ค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆ ทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปนะคะ Top 5 Miss Tiffany 2020 พวกเรานะคะก็จะคอยนำเสนอสิ่งดีๆ มอบสิ่งดีๆ ให้กับทุกคนนะคะ